คำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับผมคือสปอนติดคุกจริงหรือเปล่านะครับผม รอติดตามนะครับผม สวัสดีมากๆครับทุกคน หายหน้าหายตาไปนานนะฮะประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับผมเพราะว่าติดโควิดนะฮะติดกันทั้งบ้านเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้หายแล้ว ออกจากบ้านครั้งแรกในรอบสองอาทิตย์ครับผม <laughs> วันนี้เราจะไปทำงานกันนะผมจะไปดู location นิดหน่อยฮะที่นครนายกนะฮะแต่ว่าจะไปกับซาบอนนะให้ซาบอนไปเป็นเพื่อนนะฮะแล้วก็ดูนู่นดูนี่ดูนั่นแล้วก็มี่กับเปอร์นะกลับอุตรดิตถ์ไปแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนแรกจะกลับด้วยแหละแต่ว่ามันผมยังไม่หายอยู่คนเดียวในบ้านไงเขาก็เลยกลับกันยกบ้านเลยเหลือผมคนเดียว <laughs> ไปวันนี้ไปมอเตอร์ไซค์กันนะฮะแล้วก็ไปบ้านซาบอนแล้วก็ไปรถยนต์กับซาบอน โอเค เหนื่อยพูดว่ะ ไม่รู้เป็นลองโควิดหรือเปล่ารู้สึกว่าตื่นเต้นนะได้ทำงานกับเพื่อนๆอยากเจอเพื่อนๆทุกคนเลยแต่ว่าได้เจอแค่ซาบอนครับวันนี้ไปเจอกันอีกที่บ้านซาบอนเลยเฮ้ยหรือว่าไปดูไอเปอร์ไวเปอร์ทำอะไรอยู่ไปไปดูเปอร์ว่าทำอะไรส่วนผมไปบ้านซาบอน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาเจอกันแล้วนะคะกับ PP Lazyyy นะคะทุกคนหลังจากที่ครอบครัวเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันมาเป็นเวลาสองอาทิตย์นะคะ เนื่องจากเป็นโควิดกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ วันนี้ก็มาเปิดตัวเปเปอร์โดยการที่เปเปอร์อาบน้ำพึ่งเสร็จนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งตัวให้เปเปอร์กันนะคะ ตอนนี้มี่เปเปอร์นะคะ ก็อยู่อุตรดิตถ์นะคะ ทุกคนแต่พี่ป้องอยู่รังสิตนะคะ เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปแต่งตัวให้เปเปอร์ก่อนแล้ววันนี้ก็จะมาดูกิจวัตรประจำวันของเปเปอร์ที่อยู่อุตรดิตถ์นะคะ ทุกคนไปแต่งตัวก่อน ตอนนี้เราก็แต่งตัวให้คุณฮาน่าเสร็จแล้วนะคะ อยู่ไม่เคยนิ่งเลยโอ้ยสวยจังเลยอะค่ะ สวยจังเลยอะค่ะ โอ้โหโอ้โห ตอนนี้นะคะคุณฮาน่าเขาก็เริ่มเล่น iPad เป็นแล้วนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือ
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงบ้านซาบอนแล้วนะครับโอ้ยไม่ได้มาบ้านเพื่อนนานคิดถึงเพื่อนจริงเลยเชียว นี่ฮะมาตั้งแต่บ้านย่ายังแบบว่ายังไม่เต็มตอนนี้ย่าเต็มแล้วไม่ได้มาสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้เดี๋ยวรอซาบอนแต่งตัวก่อนเราจะไปกันละช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งนึงฮะทุกคนก็อย่าลืมนะฮะอย่ากาดตกป้องกันตัวให้ดีนะครับผมที่เขาแบบว่าให้แบบว่าปลดแมสอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ไว้ก่อนฮะช่วงนี้ไม่ไหวจริงเป็นยกบ้านเลยผมเป็นกันสิบคนนะที่บ้านผมสุดไปเลยฮะนะรอซาบอนออกมาก่อนนะครับผมค่อยเจรจากันกับเพื่อนๆครับผมไปได้เจอเพื่อนแล้วได้ออกจากถ้ำ
เหงาไหมล่ะ
โอ้โหสองอาทิตย์อะ
จริงเหรอ
โอ้โหไม่รู้จะทำอะไรเลย <laughs> เนี่ยหมอหมอเขาบอกแม่นอยู่แหละเขาบอกว่าประมาณสักห้าวันก็หายแล้วก็กักตัวอีกห้าวัน เรียบร้อยไปฮะเดินทางลุย ตอนนี้ก็มารับสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับก็คือพี่ท็อปของเรานั่นเองนะฮะ
ก็ไม่น่าหายากนะฮัลโหลพี่ท็อปอยู่ไหนอ่ะโอ้โหยืนในเซเว่นยาวเลยเหรอ
<laughs>
ไม่ไม่ออกมาเลยเหรอ
เอาเองเดี๋ยว
เอาเองเดียวเลยเหรอกลัวร้อนขนาดนั้นเลย
สวัสดีครับ
ครับ
นี่
ไปไหนอ่ะ
นี่ไปไหนอะลองไปไหน
โอ้
นะวันนี้มีพี่ท็อปมาด้วยนะครับผมมาเป็นคนเคลียร์ของเรานั่นเอง
สวัสดีครับ
ถามว่า
เคลียร์ไปลงกวาด
พี่ท็อป พี่ท็อปมีอาชีพอะไรก็คืออาชีพมาเฟียนั่นเองนะฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เป็นโค้ชอะไรหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ
อ่าเป็นลูกน้องป้องฮะ
เฮ้ยโอ้โห
ป้องวงการผมทุกอย่างข้างหลัง
โอ้โห
พี่ท็อปกินข้าวยังพี่
กินละ
อ่าโถจบเลย
ตอนเมื่อเช้า
เอาไงเนี่ยจะจะเลี้ยงโกบอยแล้วหน่อย
จบเลย
โอ้ไม่เอาอะ
กะจะกะจะแบบเนี้ยเนี่ยแกงใต้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาโอ้แกใจร้านนี้ไม่ดี
เอาเหรอเคยกินแล้วใช่ไหม
พลิกพลิกไม่ค่อยพลิกพลิกพลิกสอง
พริกมือสอง จะหาพริกมือหนึ่งจากไหนเนี่ย
รู้ไปหมด รู้ไปหมด
เอ้ยเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเจ้าชิบิโอพาไปกินของสิบ
ดีไหมพี่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
จัดไป
ดีไปเลย
ต้มยำโอเคฮะเดินทางไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันที่คลองสิบลุย ตอนนี้เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับผมเพราะว่าเราขับรถแรงกันไปหน่อยนะฮะเลยร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่เราจะไปเชียร์หมวยเชียร์หมวยลูกชิ้นปลาที่พี่ท็อปเพราะว่าเด็ดดวงนะฮะ
อยู่ของสิบอะมันเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเลยนะ
ก็เดี๋ยวข้ามสะพานก็ถึงแล้ว
ตอนนี้
ใช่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 
เพราะตอนนี้เราอยู่คลองเก้าแล้ว
ข้ามข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายเลย
โอเคจัดไป ปีนปีนหน่อยนะ อ่า
ได้
ได้ได้ ไปถึงแล้วเจ๊หมวยเย็นตาโฟแอนต้มยำน้ำทราย
แต่เย็นตาโฟต้องลองเท่าไหร่
ก็ต้องเย็นตาโฟแล้วจังหวะนี้ อ่า อ่า สบอนเอาเส้นแหละ
เออว่ะใหญ่
ใช่เกี๊ยมอีดีกว่า
เกี๊ยมอย่างเงี้ยอันนี้นะ
เกี๊ยมอีเย็นตาโฟใช่พี่ทำอะไรครับ
ไม่รู้ดีเรา
เอาแบบว่าลูกชิ้นลวกไหมกินเล่นๆนะ
อ๋อเนี่ยลงลงกินเลือดเออดีกว่า
อะไร
เอาลูกชิ้นลวกจัดไปแค่นี้แหละ
นะ
มาแล้วจ้า เกี๊ยมอีเย็นตาโฟไม่ได้กินมานานแล้วฉันเกี๊ยมอี นี่ไปชิมกัน
เนี่ย
เป็นรสชาติกลางๆแบบต้องปรุงแต่เขาว่ามันเด็ดกันที่ลูกชิ้น ลูกชิ้นอร่อย อิ่มไปแล้วกับกับเจ๊หมวยนะฮะผมก็ลูกชิ้นปลาเด็ดมากฮะแต่ว่ารสชาติก็กลางๆนะเย็นตาโฟปรุงเอาเขาทำมาแค่แบบเป็นน้ำซุปแล้วเขาใส่เต้าหู้ยี้เขาไม่ได้ปรุงอะไรให้เราแล้วก็ปรุงเอาเองนะฮะแต่ว่าลูกชิ้นปลาเด็ด
มีปลาอร่อย
หนึบหนับหนึบหนับ
เป็นลูกชิ้นแท้ที่ไม่ผสมแป้งอ่ะ
ไป
อืม
ใช่ลูกชิ้นปลาจริงเขาบอกว่าทำเองใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆวะเนี่ย
<coughs> จริงทำเอง
มันมันกลมบล็อกขนาดนั้นเขาทำเองด้วย
กลุ่มดิ๊กเนี่ยนะ
โอ้
<laughs> ทำเองแต่แบบว่าใส่เครื่องไง อ่าไปเดี๋ยวเราไปลุยนครนายกเลยผมไปดู location นะฮะทำอะไรนิดหน่อย รอเซอร์ไพรส์นะฮะช่วงเร็วๆนี้นะครับผม ลูกสาว แต่งตัวสวยจัง
อยู่บ้านค่ะ
เหรอ จุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บป๊าป๊าก่อนเลย ไม่เอา
ไม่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 เอาไม่จุ๊บ
ฟังเพลงอยู่
ไม่จุ๊บ
เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่เขาฟังเพลงอยู่
โอเค โอเคแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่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 
อ่าโอเคโอเค
โอเค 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 ลูกสาวไม่สนใจแล้ว ห่างกันนานจัด ตอนอยู่บ้านก็ไม่ได้นอนห้องเดียวกันนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาห่างกันหมดแล้ว แต่ว่าผมเป็นคนเดียวครับผมอ่าวันนี้ต้องไปหลายที่เลยนะ ต้องไปอำเภอ ไปสอนอด้วย เอาพาตะวันไปมอบตัวนะฮะ
ไปทำเรื่อง
สักอย่างหนึ่ง
ขอจัดงาน
อ๋อ ขอจัดงานแต่เป็นงานอะไรไม่รู้ไม่บอกนะผม พาตะวันไป
อดีตอดีตเสือเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอขากลับเดี๋ยวให้ตะวันเล่าให้ฟังดีกว่า
ใช่
เรื่องนี้คือ
ให้ไว้ฟังคือบอกง่ายๆหัวเรื่องคือเขาเป็นอดีตโจร
อ่า เป็นอดีตโจร
อ่าโจรยุทธยาพูดง่าย
อ่า อันนี้คือแบบว่าเห็นว่าพวกเราชอบล้อกันว่าเฮ้ยตะบอลติดคุก เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าติดเพราะอะไรนะฮะ แล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง คำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับผม คือตะบอลติดคุกจริงหรือเปล่านะครับผม รอติดตามนะครับผม เรื่องนี้ไม่เคยบอกใครเลยใช่ไหม
โอ้ยกูก็เล่าไปเยอะอยู่นะ
เออเดี๋ยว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 จะ
ยอด
แบบเจาะลึกรายละเอียดอีกทีนะว่าโดนคดีอะไรนะครับติดคุกกี่ปีนะครับผม
เรื่องแรกผมขอคดีแทงอ่ะ
จริงปะเนี่ยแทงเลยเหรอ จริงปะเนี่ยแทง
แทงไฮโล
อ๋อแทงไฮโลคดีเล็กคดีเล็กโอเค
ดีเลย
หลายคดีแต่ว่าเยอะหลายเรื่องนะผมรอขาครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังดี
เอ้ย
กูมึงเป็นรายการอะไรนะการละครั้งหนึ่งวะเนี่ย
นึงนะฮะ บายป้องซีโร่
ไปฟองซีโร่
จะให้จะอยากรู้ไงว่าแบบว่าชีวิตข้างในเป็นยังไงบ้างว่ามันมีแบบเซ็ตหย่อซุดฝ่อหรือเปล่า อยากรู้ว่ายุคนั้นที่ว่าแต่ของสมบัติอยู่เยาวชนใช่ไหมล่ะ
เยาวชน
อาจจะไม่มีเซ็ตหย่อ
ไม่มีไม่มีอย่า
ไม่มีเซ็ตหย่อ
เขาคุยกันปกติแหละ
ปกติอะ
พูดพูดภาษากันปกติ
โอเคนะเดี๋ยวขากลับค่อยว่ากันเดี๋ยวขอทำงานเคลียร์อะไรให้มันเสร็จก่อนนะฮะไปเจอที่นครนายกเลยนะครับผมยาวๆ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปกินข้าว
สู้คนไม่ได้เขาบอก
โดยไปกับป้าปาแล้วก็แม่พี่ปองนะคะนี่ค่ะจะไปกินข้าวแต่มีคนหิวนมไปกินนมก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ กับข้าวเยอะมาก
ตรงไหนอะอยู่
<laughs> พี่ครับป้าปาน โอ้โห โอ้โห เอาไปให้ย่าเอาไปให้ย่าโอ้โห หกหมดแล้วเปเปอร์ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาแวะซื้อชานม ร้านประจีดนะคะ
อร่อยเลย
ร้านอร่อยอุตรดิตถ์นะคะทุกคน
เอ๊ะอะไรคะลูกอืม
เออ
อืม เหมือนย่าเหมือนย่าเลยลูก เหมือนไหมคะ
เออ เดี๋ยวเราก็กลับไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่านะคะ ทุกคนเพราะตอนนี้ร้อนมากบ๊ายบาย
ครับตอนนี้ก็มีเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับผมตอนนี้ถึงนครนายกแล้วนะครับผมจะให้คนพื้นที่เขาพาไปนะครับเป็นพรรคพวกกับพี่ท็อปนี่แหละครับเป็นเป็นพี่ๆน้องๆเราเนี่ยแหละครับผม
อ่า
ไปดูตอนนี้ดูหลายที่เลยนะไม่ได้ดูแค่ที่เดียว
ดูอะไรที่อ่า
จะทำการใหญ่นะครับผมไม่บอกว่าอะไรหลายๆคนรู้แต่ว่าเราจะไม่บอกเราเป็นเด็กดื้อนะฮะเราจะรอแบบบอกกันทีเดียวเลยว่ามันคืออะไร
ใช่
วันนี้ดูประมาณสักสามที่นะครับว่าที่ไหนเหมาะเจาะที่เราจะแบบว่าความบันเทิงกันนะครับผมอาจจะแบบว่าเช่าที่ไว้ถ่ายบ้านเต็นท์อะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้
อ่า ใช่ ที่ไปถ่ายว่าเต็น
ถ่ายบ้านเต็นท์เฉยๆไม่มีอะไรอยากได้ความเป็นส่วนตัว
อ่า
เออก็รอดูกันนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปรอดูกันตอนถึงที่ location เลยดีกว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปรถอีกคันหนึ่งของพี่ที่เขาพาไปนะครับผม โอเคถึงแล้วครับผมที่แรกถึงแล้วนะฮะคือบอกว่าสดชื่นมากนี่ ติดริมน้ำนะแต่ว่ายังมันเดินเข้าไปไม่ได้เพราะปูหญ้าอยู่ครับผมโหยถ้ากางเต็นท์ใต้ต้นไม้นั่นแล้วก็ <laughs> มันดีทีเดียวเชียวละ แต่ว่าเราดูแลที่ก่อนต้องใจเย็นก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีก location หนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะที่ประมาณนี้ เราจะมาบ้านเต็นท์แบบส่วนตัว <laughs> ดีมากที่ดีมากที่สวยมากนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูให้ละเอียดละเอียดอีกหลายที่ก่อนดีกว่านะฮะวันนี้บอกเลยว่าทั้งวันแน่นอนเพราะว่าจะไปดูประมาณสี่ที่แล้วเพิ่มขึ้นมาแล้วพี่ๆที่นครนายกก็แนะนำมาหลายอย่างหลายที่เลยนะครับผมรู้สึกมี energy ในการทำงานหยุดงานมานานรู้สึกแบบอยากเหนื่อยจะไปดูให้ครบที่แบบละเอียดทุกตารางนิ้วเลยนะครับผม <laughs> ฟิต หยุดนานจัดแต่เราไปดูที่ต่อไปก็คือตรงแถวๆนี่แหละมันห่างกันไม่เกินสักสิบกิโลเมตรนะครับผมไป ลุย
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปนั่งกินตรงนู้นนะคะ ร้านป้าหนูนะคะ เปิดใหม่ตรงหน้าบ้านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปกินอะไรกันกรุบกริบนะคะ กับป้าป้านะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่ายแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนเปเปอร์เล่นนั่นเล่นนี่นะคะ โอ้น้องฉาในแก้มเขียวโดนกระแทกไม้นะคะ ที่ร้านทำผมนะคะ ตอนไปรอป้าป้ารับนะคะ โอ้โหน้ำลายไม่ไหวหรอกนะเปเปอร์ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปกินนั่นนี่กันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้าบ้านเอาเปเปอร์นอนนะคะ เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แบตจะหมดแล้ว ปิ้ว
ครับตอนนี้ก็เป็นถึงที่ที่สองนะครับผมตอนแล้วตอนนี้ฝนจะตกแล้วค่อนข้างอบอ้าวเลยทีเดียวเชียวนี่ที่นี้ก็ประมาณนี้ก็ต้องมาว่าเกตที่กันหน่อย นี่ก็ได้ feel อยู่ตรงหลังรถสีดำนั่นก็คือเป็นน้ำลำธารนะ ตรงนี้ก็ลานกลางเต็นท์อะไรเงี้ยดีสวยอยู่ ต้องไปดูอีกหลายที่เลยตอนนี้ไม่เป็นไรฮะสนุกครับช่วงนี้เซียนเซียนมากเซียนการทำงานมากนี่ ตรงนี้ก็สวยๆมองไปเห็นตรงโน้น ปั๊บ ดีสวย ไปดูลานกลางเต็นท์กันลานกลางเต็นท์แจ๋วเลย นี่นะติดริมน้ำนะ นี่โต๊ะกลางเต็นท์ริมน้ำโหโคตรดี แต่ต้องดูอีกหลายที่ครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะฮะ <sighs> แต่ถ้าให้ชั่งน้ำหนักระหว่างที่แรกกับที่นี้ผมว่าที่เนี่ยมันดูจะแบบว่าครบครันกว่าด้วยเรื่องเนื้อที่ด้วยเรื่องอะไรด้วยตะวันชอบไปไหนมากกว่ากันหนึ่งกับสอง
แต่ยังชอบหนึ่งอยู่
ชอบหนึ่งอยู่วะแต่นี่ว่าชอบชอบชอบนี่เหมือนกันที่นี่เหมือนกัน
ก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่ติดตรงต้นไม้นี่
ติดต้นไม้ด้วยแล้วก็เรื่องเกรดที่ด้วยใช่ไหม
ใช่
เราไปดูที่ต่อไปเลยดีกว่าแบบรวดเร็วทันใจเพราะตอนนี้ฝนมันจะตกแล้วเริ่มอบอ้าวแล้วไปเจอกันอีกที่หนึ่งลุย
และในที่สุดนะคะ คุณเขาก็ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปกินข้าวข้างนอกนะทุกคน แต่ว่าแบตโทรศัพท์ของมี่ก็จะหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้ในบ้านนะคะ เราจะพาเปเปอร์ไปกินข้าวนะคะทำกิจวัตรประจำวันนะคะ เดี๋ยวขอจบของเปเปอร์ตอนเปเปอร์กินนมอันนี้นะคะทุกคน แล้วก็เชิญทุกคนไปดูพี่ปกป้องต่อยาวๆนะคะ ยาวหรือเปล่าไม่รู้ จะอีกสั้นหรือจะอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ พูดอะไรก็ไม่รู้งงงวยไปหมดนะคะ ดูเปเปอร์นะ เดี๋ยวไปหาข้าวให้เปเปอร์กินก่อนนะคะทุกคน ไปแล้ว
นี่ และนี่ก็คืออีกที่หนึ่งนะครับผมตอนเนี้ยอันนี้เป็นที่หนึ่งแหละ <laughs> เปลี่ยนใจง่ายมากเลยผมดูฮะบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์ตรงนู้นมีห้องน้ำนะฮะตรงนู้นเป็นภูเขาอยู่ติดเขาเลยและระหว่างทางก็คือมีลำธารมีสไลเดอร์ให้เล่นน้ำด้วยนะอ่า เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆตรงนู้นวันนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าทำงานนะครับผมแต่ก็ถ่ายคร่าวๆเอาไว้นะฮะแต่เราจะรอรอไปทักถามสปอนเรื่องติดคุกกันนะครับผมเป็นเรื่องที่แบบ exclusive มาก นี่ตรงนี้ก็มีน้ำมีลำธารนะฮะ แจ๋วมีสไลเดอร์มีอะไรด้วย ยังไม่จบนะ มีอีกที่หนึ่งนะไป ดูอีกที่หนึ่งเลยไปแบบว่ารีบๆครับผมไปลุยและนี่คือสถานที่สุดท้ายที่เรามาดูเมื่อกี้ไปคุยงานมานานไปหน่อยนะฮะแต่ว่าคุ้ม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาปั๊บ สวยชิบเป่งเลย นี่ นี่โหคนนี้หล่อวะเนี่ย <laughs> โอ้ยสุดยอดครับ
ผู้พาเรามา
นี่ครับพี่ที่พามานะฮะวันนี้เป็นวันที่ happy มากได้มาเจอสถานที่สวยๆนะครับผม จะพาไปดูข้างล่างต่ออีกหน่อยเนี่ยอุ้ยปลาคาร์ฟด้วยนะ
อย่าบอก
อุ้ย
อือหือตัวปลาเอฟ
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆอะอยากนั่งตรงตรงกลางปลาคาร์ฟอะบอลนะ
ไปไปนั่งเล่นกันสักหน่อยไหม
อ่าน้ำตก
ที่นี่ชื่อว่าอะไรนะฮะ
ช่อชมวง
ช่อชมวงหรือว่าไร่ในหัวใช่ไหมฮะเด็ดมากแนะนำให้มากันแบบว่า
ช่อช่อชมวงฟอเรส
มากันเถอะสวยจริงๆเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะช่วงปลายปลายปีนะครับผมไม่น่าเชื่อแบบที่มีแบบอย่างนี้ที่แบบนครนายกใกล้กรุงเทพมากบรรยากาศแบบโอ้โห อยากจะแบบว่า สักกระป๋องหนึ่ง ไปฮะเดี๋ยวขอตัวลงไปดูบรรยากาศรอบๆต่อนะครับผมไปเลยเอาละตอนนี้ก็พร้อมทุกอย่างที่จะกลับบ้านกันแล้วนะครับคุยงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลานานเหมือนกันคุยตั้งแต่บ่ายถึงสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูสถานที่คร่าวๆก่อนนะครับผมนี่ นี่ อันนี้เขากางเต็นท์เขาจะมีเขาจะมีงานจะมีงานเร็วๆนี้ฮะอุบไว้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวคร่าวๆให้ดูแค่คร่าวๆพอนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนตอนเย็นยังไม่ได้กินข้าวเลยครับผมว่าหิวมาก
สวัสดีครับผมเปียกครับ
เปียกไหนครับ
เปียกไม่รู้จำไม่
ไปให้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับผมตอนนี้ก็อาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วผมนอนน้อยมากนะครับผม <sighs> ไปตอนนี้ออกมากินข้าวเขาเปิดเพลงอยู่แล้วเดี๋ยวมีติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูแทนนะจ๊ะ
โอ้โหแรปหมอลำเลยอ่ะ
จุบจุบ
อันนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะคะ เปเปอร์กินข้าวเย็นแล้วไม่เย็นไม่ได้ถ่ายเพราะว่าโทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่นะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะคะ กับบ้านพี่ป้องนะคะ เปเปอร์ก็กำลังทานองุ่นอยู่นะคะ ทุกคน ก็จะถ่ายให้เห็นแต่หน้าเปอร์กันไปเลย เอ้า เอาใหม่ เดี๋ยวก็จะแบบว่านั่งกินอะไรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอกินก่อน
กำลังกลับกันแล้วนะครับผมแล้วก็มีดื่มนิดหน่อยก็เลยให้พี่ท็อป
ผมมารุนไฟ ไอ้เหี้ยมารุนไฟธันวาอีก
ที่ไม่ได้ดื่มขับนะครับผมก็ฝนตกหนักจัดเลยอะไรมันมันรุนไฟอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ต้องกูบอกให้ว่า
ไปก็ดูพี่ชอบ
มันรุนไฟเหรอ
พฤศจิกาธันวามันคือเดือนของคอนเสิร์ตนะเว้ย
อ๋อ
คอนเสิร์ตเดินหมด
แต่กันในรถแน่แน่
มารุนไฟอีกไอ้เหี้ยเฮ้ยวันไฟดูแล้วหกธันวาหกหรือ
ย้าย
อ่า
เจ็ดธันวานี่แหละ
ไม่แล้วมัน
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบ้านสบอนเลยนะครับผมเพราะตอนนี้พี่ท็อปกำลังขับรถให้อยู่
ไม่ไม่ไกลรถพ ฤศจิไม่ต้อง
โอเคตอนนี้กำลังวุ่นวายเรื่องคอนเสิร์ตมากนะครับผม
อ่าวันที่
เจอที่บ้านสบอนลุย
วันที่อ่า
ครับก็ถึงบ้านสบอนอย่างปลอดภัยนะครับผมฝนก็ยังไม่หายตกนะวันนี้ก็ไม่รู้นี่คืออะไรเอามอเตอร์ไซค์ออกมานะครับผมก็นั่นแหละกลับบ้านไม่ได้นอนบ้านสบอนวันนี้ <laughs> นอนบ้านเพื่อนในรอบหลายปีนะฮะครับผมวันนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรมากไม่ค่อยได้อะไรมากเพราะว่าลุยงานอย่างเดียวเลยแล้วก็บอกตรงว่าเหมือนจะแบบเวอร์ๆแบบไม่ชินอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะทำตัวไม่ถูก <laughs> แต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปจบกันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่าอ่ะแต่ตื่นเช้ามาแบบว่าแห้งๆนิดๆกินก๋วยเตี๋ยวเรือนี่คือแบบว่า perfect ที่สุดเลย นะตอนนี้ก็เดี๋ยวมีดื่มนิดหน่อยก่อนนอนแล้วก็มานั่งสรุปงานกับสบอนนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขอสรุปงานแป๊บนึงเอาวันนี้ก็เป็นถึงได้ถึงถุยวันนี้ถึงเวลานอนแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะนี่ฮะวันนี้นอนโซฟา กับบ้านเทพเจ้า
โซฟาหมื่นเจ็ด
จริงปะเนี่ย เห็นขายอยู่นี่เองใน Shopee อ่ะ หกพันกว่า ใน Shopee อ่ะหกพันกว่าเองนะ เออไม่ยอมดูดีๆไม่ยอมปรึกษาก่อน โอเคโอ้ยยังไม่ถามเรื่องสมองติดคุกเลยพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนกินก๋วยเตี๋ยวค่อยคุยกันนะเรื่องสมองติดคุกนะครับผมนะ <laughs> ไปละฝันดีครับพรุ่งนี้เจอกัน ตื่นแล้ว มีคนเคยบอกว่าช่องนี้เป็นช่องที่ตื่นนอนสมจริงที่สุด <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับผม มาครับก็ล้างหน้าล้างตามที่เรียบร้อยวันนี้ก็เช้านี้ก็นี่ก่อนแล้วกันต้มเลือดหมูนะฮะแม่ก้อยซื้อมาให้นะครับผมตอนเช้านะครับผมตอนนี้บ่ายแล้วนะ เดี๋ยวสบอนกับก้อยออกไปรับพิเทิลกันนะครับผมเดี๋ยวกลับมายังไงก็ตื้อครับวันนี้แห้งนิดนิดกินข้าวไม่ลงนะฮะต้องเป็นซดน้ำซดน้ำไปก่อน ขอตัวกินข้าวก่อนครับ เอาละครับก็กินอิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับนอนฟรีกินฟรีพร้อมกลับบ้านนะครับผมโกบอยไม่ได้ไปกินแล้วเพราะว่าอิ่มแล้วนะครับผม ใช่ไหมพี่เทิลเพื่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก็เรื่องคุกก็ขอติดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน
ติดไปรอบหน้า
ติดไว้ก่อนเพราะว่าเรายังทำงานกันไม่เสร็จเลย
นอนกันหนักนอนกันหนักหน่วงมาก
งั้นก็อย่างนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากฮะไม่ได้ถ่ายนานทำตัวไม่ถูกนะครับผมคนที่ยังไม่ได้แชร์ไม่ได้ไลค์ subscribe ก็ยังดีนะครับผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมโควิดอะไรก็เริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับผมอย่าลืมใส่แมสนะฮะจังหวัดไหนที่เขาแบบว่าปลดแล้วก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะฮะก็ยังใส่ใส่ไปก่อนอยากให้ใส่ไปก่อนปิดท้ายกับเพลงนครนายกครับผมไป
มาทำไมให้อายบ้านนานครนายกและองคารักษ์วันจะไปไม่ลานี้น่ามืออยู่จังหวัดนครนายกมีน้ำตกสวยๆชื่อสาริกาเชิญมาเชิญมามานครนายก เนี่ยเพลงเนื้อเพลง
เฮ้ยมีเนื้อเพลงด้วยเหรอ
มีเพลงนี่นี่นี่
เฮ้ยเนื้อเพลงนครนายก โหดว่ะไปแล้วกลับแล้วบ๊ายบายพี่เทพบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
ครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกัน ไปกลับบ้านเรา
Good morning เปเปอร์ตื่นเช้าแล้วนะ มาอยู่ที่เนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นเมินทำเป็นเมิน วันนี้เราก็มาเจอกับเปเปอร์ตอนเช้าเลยนะคะ เป็นเช้าอีกวันนะคะเพราะเมื่อวานถ่ายน้อยมากถ้าหลุกลิบยุกกิกไม่ไหวแล้วนะคะ เด็กคนเนี้ย เราก็จะปิดคลิปตอนเปเปอร์ตื่นกันเลยเนี่ยแหละค่ะ ดีไหมคะเนี่ยฮะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง PP Lazyyy ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตาม PP Lazyyy นะคะ ก็ขอให้ติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะทุกคน วันนี้ก็ปิดคลิปตอนเปเปอร์ตื่นเลยละกุนนะคะทุกคน บุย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  บุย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 